กำลังจะลงไป ปลาช่อน ปลาใหญ่ด้วย วิ่งน้ำมันบานนะ เลยลองตีดูได้ตัวเลย เดี๋ยวหลุดโอเคครับพร้อม มา แรปเตอร์ครับผม หมายนี้ปลามันชอบแรปเตอร์แต่ว่าปลาไซส์ไม่โตนะครับ ช่อนเล็กๆอ่ะ ชอบเป็นใบเคาะ เดี๋ยวนะบอลจัดให้ครับ จะเอาให้เหงือกย้อยเลย ขยับน้ำไล่ อีกแล้ว ขยันไล่นะมึงเนี่ย ไป ย้ำไปต่อ ย้ำที่เดิม อะไรวะ ปลาอะไรกวนเนี่ย หายเลย โดน ไม่ส่งสายนะครับส่งไม่ได้นะครับ ส่งนี่คายอย่างเดียวเลยนะครับหมายนี้ ก็ใสสวยเลย จะเป็นแรปเตอร์ครับแล้วกัดแต่แรปเตอร์ด้วยนะ ก็ชอบเหยื่อเสียงดังนะครับ ไล่ดีมากเลยอย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ ค่อนข้างที่จะแบบเห็นเหยื่อเสียงดังปุ๊บมีการโฉบนะครับ ก็เป็นกบยางแรปเตอร์ใบเคาะครับผม ในค่ายบอลลัวนี่ครับตัวเล็กใบเคาะ นี่ครับใส่สวยๆเลย เม่นยางแคะไม่ใช่เม่นยางแคะแรปเตอร์หลอนละใช้เม่นเยอะจัด โอเคผมฝากด้วยครับผมแรปเตอร์ใบเคาะ งานเล้าๆครับผม อย่าลืมเอามาใช้กันนะครับ ฝากมิติกล่องด้วย โอเครู้เรื่อง สุดยอด ก็สวัสดีทุกคนครับผมก็เดี๋ยวมาตีหมายกันนะครับเพราะว่าตอนขี่รถมาครับ มีปลาขึ้นน้ำแล้วก็มี รอยเห็นตัวอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้แดดมันร้อนอยู่ปลาน่าอยู่ชายป่านะครับ จัดไปครับผม มีกระปลาช่อนขึ้นน้ำ นี่ ลองแล้วนะ ตอนแรกว่าจะตีไกลครับ ปลามันขึ้นน้ำเยอะ ตีไกลเลย โอ้น่ะขึ้นน้ำเลยนะ โอ้โหตัวใหญ่เว้ย ขึ้นน้ำไม่หลังอีก ตัวเล็กกัด ตัวแค่เนี้ย ตัวเล็กครับผม เล็กมากเลย เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่อะน่าจะกัดด้วยอ่ะ อยู่ไปซะ ตัว เล็กมากครับก็ตัวนี้แต่ผมปล่อยไปนะครับเพราะว่าติดขอบปากด้วย เม่นยางแคะครับผมนี่ครับเล็กๆก็กัดโดนครับ คือที่เห็นรอยตัวก็แขนเลยกัดตัวแค่นี้เมื่อกี้ทำท่า ตัวใหญ่มีน้ำท่าทำทางจะวิ่งนะแต่ไม่รู้ว่าใช่เปล่า ทำท่าโอเค เดี๋ยวปลดปล่อยไปนะครับตัวเล็ก ไป ตัวเท่านิ้วโป้ก็กัดติดนะครับผมเม่นยางแคะ ก็เป็นเหยื่อตัวเล็ก ก็เนี่ยครับตัวแต่ว่าตัวเบ็ดเป็นเบอร์ 1O นะครับ ตัวเบ็ดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แต่ว่า body คือเล็ก กระทัดรัดนะครับก็เลยทำให้แบบติดปลาง่ายนะครับ นี่ครับ เม่นยางแคะครับผมลองดูใช้งานง่าย มีวางขายทั่วประเทศครับผมลองดูครับผม สุดยอด โอเคครับผมเมื่อกี้เห็นปลามันนะขึ้นน้ำตรงนั้นอ่ะช่อนแว้นๆอ่ะหลายตัวเลยน้ำตื้นๆเองนะครับ ต้องลองดู ไป ส่งเม่นไป ปลาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า มันออตรงช่องน้ำไหลพอดีเลย เอ้า อยู่ไหมเนี่ย ว่าอยู่ไหมคนถ่ายตรงปลาดิ เดี๋ยวลงไปก่อนรอก่อน กำลังจะลงไป ฟูชีพมาก โอ้ยเละหมดเลย กัดเป็นเม่นแคะครับผม กัดแล้วหลุด โอ้ เละ น้ำก็ไม่มีล้างด้วย โอเคครับผมไม่นางแคะครับผมอยู่ตรงนู้นทิ้งคาดเบ็ดทิ้งแล้วหมดเลยลงมาเก็บปลาครับผม ก็น้ำนิดเดียวแต่ว่ามีตัวนะครับ อย่าไปดูถูกหมายครับหมายแบบนี้ ดูดิ สวยเลย โอเคครับผม ขออนุญาตไปล้างมือก่อนครับเละหมดแล้วไม่นางแคะครับผม แคะ อะไรครับ ปลาอะไรขึ้นน้ำ ปลาอะไรไม่รู้ตีก่อน ขึ้นน้ำเสียงดังใช่ไหม เฮ้ยไล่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  ไล่เข้าไปใกล้ก่อน มีไล่ ตามจุดไปก่อนเราเดินเข้าไปใกล้หน่อยนึง เมื่อกี้ก็คนเข้ามาตีนะ ดูรอยคนยืนตีแต่เป็นเทือกเลย นี่ตรงนี้ตะกัดอยู่ตัวนึงน่ะ โอ้ยไล่ตาม เฮ้ย รถใหญ่เข้ามา เราต้องรีบตีก่อน รถเข้ามาแต่เสียงดังปลามันจะแตกตื่น เนี่ยยังขึ้นน้ำอยู่เลย รถขี้ไก่เหม็นหึ่มเลย อุ๊ย โดน ตัวนี้แหลมไล่อยู่ตั้งนานแล้ว เพิ่งกัดนะครับ เก่งกิ้งหลุดดิเก่งกิ้งหลุดดิ โอเคไม่หลุดใช่ไหม ไม่หลุดก็ไม่อยากหลุดแล้วก็เก็บ ก็เป็นหมายคลองครับผม คนตกเยอะครับวันนี้ก็ผ่านมาก็เจอตั้ง 5-6 คนแล้ว ที่ขี่เข้ามาตกนะครับคนเขาก็ตกกันเยอะแต่ว่า ก็เอาอยู่ครับเม่นยางแคะ ไอตัวเนี้ยมันขยับน้ำตั้ง ทีหนึ่งทีแล้ว ผม ย้ำจนมันกัดนะครับอยู่ตรงนู้นนะ มันอยู่ใต้กอนะครับตอนแรกก็ขยับอยู่ก็ตีไปตีมาก็หายแล้วตีไปไหม ตีไปอีกรอบมันก็ มีกัด โอเคครับผม เม่นยางแคะนี่ครับไซส์ ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่ามันก็ เต็มปากเต็มคำอ่ะไซส์ช่อนแว้นอ่ะก็คนตกเยอะต้องทำใจนะบางที เขาก็ ใหญ่ๆเขาอาจจะมีน้อยละ หรือว่ามันยังพอมีอยู่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า มันก็ไซส์ก็โอเคอยู่ กำลังเล่นครับผม ฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะ นี่ครับ มินิแต่ว่าเอาอยู่ครับผม สุดยอด มาเรามา ตีกันต่อครับผมเก็บปลาช่อนแว้น ก็ตรงนี้มันรกหน่อยรู้สึกว่าปลามันจะรวมๆตรงนี้นะ จากที่สังเกตนะปลาสลิดก็เยอะ แต่ว่าหลักๆเราตีปลาช่อนนะ ช่อนอย่างเดียวเลย สลิดขึ้นน้ำอยู่นะ อยู่ไหม อยู่ ก็ ไม่เช็คสายนะปลาตัวเล็กไม่เช็คเพราะว่าถ้าเช็คไปบางทีมันเช็คแรงปลามัน คายแน่นอนแล้วมันจะกระโดดบางทีการเช็คสายก็มีผลครับ ที่จะไม่ได้ตัว เราถ้าน้ำน้อยครับดูสายช็อคเอาถ้าสายช็อคขยับเดินหน้าครับ ลดคันวัดได้เลยครับผม นี่ครับตัวไม่โตครับไม่นางแคะ เต็มปากเต็มคำครับผม ไซส์ปลาเค็ม เคผม ตกง่ายได้ตัวครับผมไม่นางแคะ ก็ ใครที่อยากใช้นะครับก็หาดูตามร้านใกล้บ้านนะครับเพราะว่า มีวางขายทั่วประเทศครับผม นี่ครับในค่ายบันลัว โอเคครับผมฝากไว้ด้วย สุดยอด ปลาอะไรวิ่งเนี่ย มันวิ่งกันเยอะแยะไปหมดเลย ปลาช่อน ปลาใหญ่ด้วย มันวิ่งน้ำมันบานนะ เลยลองตีดูได้ตัวเลย เดี๋ยวหลุดโอเคครับผมก็ขับรถผ่านมาแล้วมันมีขึ้นน้ำแบบ บานๆนะครับไม่รู้ปลาอะไรก็เลยจอดรถลองตีดูนะครับ ไม้แรกซัดเลยเม่นยางแคะครับผม กัดเนียนๆเลยครับ ก็อาจจะได้กินลูกปลาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับมองไม่เห็น เนี่ยครับ เต็มปากเลย ลงคอครับผมโอเคครับผม ส่งนานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จริงส่งไม่นานบางทีก็ลงลึกได้เพราะว่าเหยื่อตัวเล็กครับผม ก็ฝากด้วยผมเม่นยางแคะนี่ครับ ตกง่ายได้ตัว 100% สุดยอด